ร่วมเฉลิมฉลองความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์ของบริษัท BYD Auto ประเทศไทยจำกัด ในการส่งมอบรถยนต์ BYD ครบ หนึ่งแสน คันในประเทศไทย
สวัสดีครับ
当然，我们还要非常非常感谢我们的十万名车主朋友们。十万名车主代表着十万的家庭，更是对比亚迪的十万份信任，也是十万份责任。
อยากจะเรียนท่านผู้มีเกียรติว่าวันนี้ที่ผมได้รับเชิญเข้ามาร่วมในพิธีฉลองความสำเร็จ หนึ่งแสน คันของ BYD ในประเทศไทย ผมขอยืนยันได้เลยนะครับว่า ในประเทศอาเซียนทั้ง สิบ ประเทศ อุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศไทยแข็งแรงที่สุดและพร้อมที่สุดที่จะทำความยิ่งใหญ่ให้เกิดขึ้นกับ BYD
ขอขอบพระคุณคุณกรณ์ ทัพพรังสี นายกสมาคมมิตรภาพไทยจีน และอดีตรองนายก
B Y D number one.